คุณสุสคนื้อนรับมานั่งครับบหน,น่อเนอทรายนาสุคนผบบอไดพบได้พ่กันค่นับจะมือวะน่าจะเกือบาอาทิตย์มะอาทิตย์หนึ่งบอกแมนประมาณอาทิตย์กกว่าแล่วอาทิตย์กูกว่าโอ้คือไปใช้บังหันไปปทุมโอ้เอาวังหันมาแบกน้ำแข็งซอยกันอยู่ไปปทุมแมนแมนคือว่าจุมาา่มามาจากเสาเมียมาเลย สุโหนาใส่เนาะลูกกันมานะเห็นงานอยู่ทุกหมดตอนนี้นะไม่เห็นไม่เห็โอ้ซเนาะคือตันนี้หนิเออสุได้หันคนนะตะกี้ซุ้มเสาเด้หลับเม่เม่มาแต่ลาวคนนี้ม่มาแต่ลาวแมนสิไปเป็นข้างแรกบ่แเม่มานี่รั้ี่สองข้งสี่สองฉันได้คยคยมากเลยเนาะแมนเพิ่งมาเที่ยว คือว่าตอนนั้นคือว่าหน่าเศร้านะยังแบบว่าอยากให้ลูกเฮียนอยู่ในประเทศไทยอยากอยากอยากให้ลูกได้ได้เฮียนอยู่ในประเทศไทยแม่แม่ตอนนี้ได้ของเฮียนลูกหร,หรือเปล่าได้แลยได้เลยคือคือประต้นก,ก็อยากสอบถามเพื่อนอนประต้นก็มีลูกแล้วประต้นก็อยากสอบถามเพื่อนว่าการเขา่าการที่เอาลูกเข่าโรงเรียนในประเทศไทยมันมีความหนุนยากจค่ใดต้องใส่บัตรยังแน่เลยทีเนาะเนาะคือบรอีกหาปีหกปีบรต้นก็ได้ทำหน้าที่ของพ่อให้เขาโรงเรียนอยู่ได้ ได้หรือบอกของเย็นนะได้แหละได้แคือตอนตอนที่ได้ฮะบอกัศก็รู้สึกดีใจมากๆตอนตอนที่ได้นะคือหลังจากที่เขาคิดบตุกอะไรที่เขาที่เขาจะเหตุยังใดสิไปบ้านนอกบอกว่ออกสุดทางจังหวัดบอกคือสิอยู่ในเมืองที่เราอ่ะนะตัดี่ใจเลยกะครับบุุษพอทีนี้ก็คือลุงเนาะก็โทรไปว่าไปปทุมก่อนทีแรกว่าสิไปสะแก้วอันนี้ก็สิขออธิบายทรงจะไปสะแก้วเนี่ยทีแรกว่าสิออกไปสะแก้วอันะพอทีนี้เลย คุยกันกับลุงลุกพอได้งานพอดีนะผลงานในเมืองพอดีก็เลยว่าตัดสินใจอยู่ปทุมแล้วกับมือนั้นก็คือไปถามทางเงียนว่า้ยังรับอยู่บ่ยันยันขาบ่รับกับเพ่งเด้เพราะว่ายันยันมันเต็มมันะ้องเงียนใหญ่เงียนในเมืองคนเป็นพัน่ะเด็กหนึ่งเรียนเป็นพันเงียนใหญ่เงียนใหญ่สิวเงี้ยงยังพขาเลยบอกน่าจะได้มั้งได้ไหมวัดหงปทุมวัด วัดโงโรงเรียนวัดโงงเป็นเป็นเป็นโรงเรียนวัดเป็นโรงเรียนวัดจต่าประเทศไทยมันจะมีโรงเรียนอยู่ในวัดอยู่แล้วอสวรันอยู่ในวัดอยู่แล้วตัวเม่นบเม่นคู่บ้าซ้อนเนาะเป็นคู่ได้สอนเนคู่างวมาต้นนะอบางคนอาจจะเข้าใจว่าโรงเรียนอยู่ในวัดอาจจะเม่นคู่บ้าหรือหลวงพ่อมันยังซ้อนบ่แเม่นได้คือคู่ได้แต่ว่ามีโรงเรียนอยู่ในวัดเพราะเพราะยังอันข้อนอันหนึ่งก่อนสิบทางวัดเนาะเหตุผลที่ผ่นะให้มีโรงเรียนในวัดเพราะวัดมีพื้นที่หลายอวัดมีพื้นที่หลายแล้วอ่า ความศรัทธาต่างๆเนี่ยพันธุมซีงบประมาณต่างๆของตรงนั้นเนาะแล้วก็เห็ุในเห็นบดเด็กไทรเนี่ยส่วนหลายนะจะในส่วนของชาพุดเนาะส่วนอื่นอาจะบวชคอเก่ากายด้วยกันส่วนชาพุดทุกคนจะเห็นนะเด็กน้อยนะอีมิน่าเนี่ยสาวัดทองได้ตั้งแต่ยังนี้น้อยเลยนะแล้วก็เหตุให่คนมีจิตใจเพื่อนอย่างคนนอกขวัดอ่ะได้เรียนังซื้อพ้อได้การคัดเกลาจากผ่าทรงพ้อหลายสิ่งหลายอย่างผลในสมผัสตรงนั้นเห็นให้เด็กไทยนี่ว น่ารักมีสมัครรวะอันนี้ชิวันนี้คือคือเ <c oughs> มื่อกี้เนี่ยเขาแต่ก็คือคือเข้าไปเรียนเนาะ,ะจากที่เข้าไปมปาต้นก็ได้ไปสอบถามเนาะมาต้นก็ขู่นะมาต้นลู่นะตอนแรกก็เลยขับเข้าไปจูงแขนกับลูกสองคนเนาะนั่งวินโมไซค์ไปสิบบาทจากพรททีพักนะนไปก็เข้าไปย่านคว <น S 2> คว<น>รจะอยู่ในโซนไอรับสมัครนักเรียนนะผมกูก็ติดเข้าไปถามสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครู อยากเอาลูกมาสมัครเรียนเนาะสเลียนเสียงบายอดนั่นเงเลยบอคืออยากเอาลูกมาสมัครเรียนเข้าเข้าไปก็เลยว่าเพื่อว่ายังรับอยู่ไหมครับรับอยู่ว่าน้องเรียนชั้นไหนครับอันนี้วันสามปีนี้ครับว่าสินะหลังจากที่นั้นนะครับเพื่อว่ายังรับอยู่เผื่อว่านะจะดีใจเพราะยก็ดีใจนะหลังจากที่เข้าไปแล้วก็ กับจดสื่อไว้เนาะเรนได้บอกเพิ่อนบอสทีปฏิมาว่าเขาเป็นไครมาจากไซสินคนทำบอกคนทำแมนแมนเขาเขาบอกเองเลยเพิ่นกระถามนะแล้วเขาก็บอกว่าเออเป็นสัญชาติลาวเคยเรียนที่ไหนไหมเคยเรียนที่ระยอง่อแล้วคุณพ่อนะเพิ่นจะห้องเขาคุณพ่อได้เพาก็ตื่นใจแต่ห้อง่อสได้บ้านเขาเปนบ่มีเนาะแมนคือคุณพ่อต้องเอาเอกสารคือจะมีทะเบียนบ้านในจ้างแล้วก็ไอ้บัตร ใบแจ้งเกิดลาวมาแปลเป็นไทยไสินะเออแล้วก็ของพ่อแม่ของเด็กนะพัสปอร์ตการเดินทางกันอาศัยพนักอยู่ในประเทศไทยนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือต้องประสานงานไปทางพุณนนทางไช้ทางน้องน้องเคยเฮียนเด็กอ่ะอ๋อแต่ว่าครูนี่น่ารักมากๆออแบบว่านิสัยนะน่ารักมากๆคือนั่นแหละอาชีพที่อาชีพหนึ่งที่บ่อต้นหมักที่สุดคืออาชีพครูทุกคนอยู่ในประเทศไทยเดี๋ยวเราจะเเราตรงนี้ คือทโทรไปเนาะก็คือน้องไอ้ได้โรงเรียนแล้วนะครับเนาะเพื่อนก็เพื่อนก็คุยแล้วเพื่อนก็สวัสดีครับคุณพ่อมปอย่างแบบคุยคุยไปแต่เพื่อนก็แบบไอ้ได้โรงเรียนแล้วเพื่อนก็นจะไปแจ้งเด้แจ้งแจ้งตัวเลขออกก่อนเลย<อ>แจ้งแจ้งตัวเลขเนาะเพื่อนเพราะว่าเด็กๆก็จะมีมีตัวเลขของเพื่อนอยู่แล้วนะเป็น,เป,นเป็นมาตรฐานนะอของเรียนนะคือคือแจ้งออกแล้วก็ไอ้กระสังจึงสามมรถ เข้าเห็นใหม่ได้เนาะแต่แต่บัดนี้บัยัดไปเนาะมันว่าเช้านี้เลยบัดนี้ไปก็คือเอาเอกสารไปครบแล้วเนาะไปก็ยังงงอยู่แต่ว่าครูเพิ่นได้น้าดีนะก็คือเขาต้องไปก๊อบอีกก็บ่ได้ก๊อบเดียะเอาตัวจริงไปก็เลยได้ไปก๊อปเอกสารเนาะบอกว่าจะเป็นบัตรบะยอนนะบัตรแรงงานพร้อมแล้วก็บัตรไอ้ท่องเที่ยวนะวีซ่าเฮานะแล้วก็ของเด็กเป็นยังก็ไปก๊อบแล้วก็หลังจากเข้ามาแล้วก็ได้ให้ครูครูนะครูทั้ง ฟังฟรีนะที่จะทำเรียนนะล้วก็ไปโทรไปหาครูของคุณว่าเพิ่นแจ้งออกแล้วนะถือว่ารายละเอียดนี่ลายอีหลีนะบหมือนแบบคิดว่าบางทีขนาดเด็กน้อยนะยังละเอียดกันนี้ไปแบบเพิ่นเอ่ยแบบเปะนะหลังจากที่บหมนแบยังยังค้างอยู่นะว่าสิได้ยนบ่รู้เหมือนเดีะยวเพราะว่ามันหลายขั้นตอนเนี้เออแดบว่าเอกสารกันยังบ่มาะอันนี้กันยังบ่มาอันนี้ก็ยัง่บด้อันนี้ก็ยังบ่แล้ว แต่พอที่นี่คือรวมรวมเลเหมือนั้นคือมินี่ประยอดกับขอน้องขอทังคูณเออให้คุณครูประสานให้จังทันซีนะเขาแบบได้สุดท้ายก็ได้คือประยอดจุดน้ําตาซึมอะหลังจากสิ่ว่าดได้แล้วได้ได้ใช่ไหมครับเพื่นก็นจัดแจงห้องให้น้องอายอยู่ห้องไอ้สามทับสามกว่าแล้วครับจะไปซื้อสุดนะครับซื้อสุดอยู่หันเลยคือเพื่นก็เพ่นจะขายสุด้ที่เป็นสุดท้ายนะที่ที่โรงเรียน,นะจะเป็นสุดท้ายแล้วกันที่นอน และกัรนอกนั้นก็จะมาซื้อออยู่ยทางข้างนอกมันก็จะบอกสีได้ละเอียดคือข็น่ารบกวนเรื่อว่าหลังจากที่คือคือมายอดนะซึ่งเศร้ามาโดนหลังจากที่ได้เหมือน,นกันเอาแเรว่างอะเอาเขาออกจโครตจริงจริงว่าเป็นนึ่งยางที่ผ่านพ้นไปด้วยดีนะในสิ่งที่เขาตั้งใจและสิ่งสำคัญคือเขา ได้เห็นลูกเนาะเงียนในประเทศไทยก็คือภูมิใจแล้วคือภูมิใจสุดๆแล้วคือนายจ้างคนกระจายดีเนาะนายจ้างใจดีนะเพิ่งเพิ่งเข้าไปทํางาน่าสั้นๆเพิ่งเข้าไปทํางานคนก็หับเขาเลยอ่ะคือหับเขาเลยให้เขาเห็ุถูกต้องตามกฎหมายให้เขาเอาลูกเขาอ่ะคนก็เอาทะเบียนบ้านเขาทะเบียนบ้านคนเลยเฮียนก็คือบบกว่าแจ้งกับว่าอยู่ทะเบียนบ้านนี่นะแม่นั่นนี่โอ้ทื่ว่าอยู่ ขอว่าเนาะคืออยู่ต่างจังหวัดก็จะแบบหนึ่งเข้ามาในเมืองก็จะเข่งคัดอีกเลยที่เป็นโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนอะไรน,นะโรงเรียนหลัดโรงเรียนประมาณนี้เนี่ยถือว่าจะแบบหนึ่งอีกบ๊วยก็โอ้เนาะดีใจที่แบบว่าได้เข้าไปอยู่นะได้เข้าไปเรียนได้นะตรงนั้นนะเพราะว่าเพื่อนบเพื่อนก็มีมีเพื่อนหลายคนนะอยู่อยู่ทันเพื่อนกับบางคนพวกไเฮียนออกเอกชนเด้อนดแต่บ๊วยยศ พผลวอาว่าเอกเอกชนกะคือจะเสียกระเทอมนะแต่อยู่อยู่ลุงจังหวัดก็คือจะได้เสียแต่แบบบุ้งอ่าหลายน้อยสำเนียการได้เสียแต่แ่โบราณนะจะโบราณเออเทอมอยู่ไทยนี่ยักษ์หูอยู่ไรเท่าไรอยู่วะเขาแบบอยู่ต่างจังหวัดนะเห็นนะต่างจังหวัดคือจะไปเอาลูกไปเรียนอยู่ผนเสียแพงมะบม่ได้เสียบม่ได้เสียเลยแต่ว่าเขาเขาก็จะมันหลายอย่างอ่ะคือคือเด็กอ่ะเวลาเขาไปซื้อสุดเนาะเออหนึ่งเลยเราจะต้องมีบิน ที่เขาจะไปซื้อสุดนะหนึ่งเลยคือมีบินคือบินเท็ดอย่างหุ้บุบินเนี่ยบินคือเวลาเขาไปซื้อมานะเนี่ยเขาก็จะเอาบินตัวนั้นมายังยินว่าเออเขาไปซื้อสุดนี่เป็ดทอดไดนะเนาะเขาก็จะได้มาแลกเป็นเงินทางเฮียนเบิกให้ประมาณนี้นะแต่แต่ว่าถ้าแต่บุว้ววาจะได้บ่อเพราะว่าหนึ่งกับยังยังบันเทหูรายละเอียดนะทางนี้นะแต่ว่าคือปกตินะปกติคือจะแล้วเพราะว่าเอาเอาไม้เห็ดอันนั้น ประกันอุบัติเหตุล็กน้อยนะง oh. เรียนนะเออคือ oh. Oh. คือ,คอ,คอ,คอลาย,อย่างอะ่ะแต่ว่าคือบ่อยอดกันยังบอทันได้เว้าลเลิกหล้วกันยังบอทันได้เว้าละเอียดเพราะว่ายังยังบูฮู้ได้คชะเพราะว่ายังบอทันได้เข้าไปนะบอทันได้ไปสัมผัส <Öz ell> คือว่าเด็กน้อยเขาโรงเรียนเราต้องมีประกันอุบัติเหตุแม่นแม่นเลยปกเขาประกันอยู่แล้วปกติเนี่ยทุกโรงเรียนอ่ะต้องมีอยู่แล้วประกันอุบัติเหตุคือเรื่องนี้บุ๋มพี่ผผยจะเกิดขึ้นเแต่ว่าิ่นมีประกันไว้อ่ะ คือต้องต้องมีต้องมีทุกโรงเรียนอันนี้นะอันนี้ก็วเาน้บอยับที่เคยเจอนะแต่รับว่าือหรือบอแต่ว่าบอยคิดว่าที่ต้องต้องมีทุกโรงเรียนคือถ้าหากว่าเรียนกชนเสียียเียงินเสียนเงินหลายแน่คือโรงเรียนอยู่กอบปรมนสองสองพัาเดิมเดิมสองพันห้ากรเ่งลกว่ตนป่งนปีหนึ่งปัญหาพันเรา นี่โรงเรียนบอยอดบอสองสานนะบอบมโรงเรียนโรงเรียนอีกตันโรงเรียนเอกชนอ๋อควันยังหรอกลุ่มกลุ่มมันมันมันขึ้นอยู่กับโรงเรียนโอ้ไม่ไม่คือเดียวพอมาทศไทยนี่มีให้เลือกตั้งแต่เพิ่มละแสนยังมีอ่ะโอ้สองสถานก็มี่เมนถ้าเป็นอ่าอินเตอร์นี่แห้งแบบมันก็แห้งแพงไปแรนนอนพอมันควบคุ้มด้วยมันครบคุมแต่คือค่าเทอมอยู่ไอโรงเรียนอันนั้นนะโรงเรียนบน น้องได้ไปเรียนนี่คือคือยังโบหงว่าว่าเท่าได้นะเออ๋ยวคือยังโบได้ยังโบได้จ่ายโบหงว่าเพิ่นสก็บบอเนาะบางปีกันแล้วแต่เงินยบายเพิ่นนะเออแล้วแต่เงินยบายเพินพ่นแบบว่าเพินพ่นสก็บบอปกติคือเข้าร้อยบาทปกติคือแต่ละปีคือเข้าร้อยบาทบาทั่วธรรมดานะเพินน่นเนาะ,ะธรรมดานี่เข่าก็กินอยู่ครับ เน่อันนี้ประหยบดปกติได้แต่ว่าปกติคือเก้าร้อบาทแต่ว่าปีนี้บุฮูงว่าคือว่าให้กันฟังเออว่าให้กันฟังแมนแมนแมนคันบอยขันบอยยอดบ่มั่นใหญ่เลยว่าบุูมงใหญ่เนี่ยบอยยอดบอกมาแต่บ้านผู้ใดแน่นมาอะไรอยู่บ้านเราเนี่ยบาเรื่องค่าเทอมเนี่ยอยู่บ้านเราน่ะเสียเทไรหงจักบอกเกินเงินสมมติพอแม่แล้วบ้านเรากปีนี้งสองสามแสนเทไรปีหนึ่งสองสามแสนเก็บหนีเลยโอ้ย่าดเทอมนี่ดังฮค่าเทอมนี่ไรบ้านเราบ้านเราบดเสียบ้านเราฮึบบ้านเราอะไรเสียจุดซื้อเนี่ยที่ขาเทอมมันเป็นเน่ยซื้ออะไรวะ ไปเข้าหเฮียนจดซื้อเด้นคือเขาเฮียนตะกี้คือมีเงินสมคอมพอแม่เพื่อนเนาะแล้วนี่นะคันเข้าเฮียนมาแจ๊บนะหัวเฮียนมาแจ๊บนี่คือว่าอ่าตอนเฮียนอยู่ปฐมนี่คือบุ๋มยังเลยใชปึ้มมันยังกระเพิ่นเสียนะฮะเขาวิปึ้มเขียนเด้คันว่าไอ้พวกปึ้มอ่านปึ้มที่เป็นเป็นตำราน่ะเคนสีแจ้งให้ส่วนว่าพอหอดของเฮาหอดห้องของวันหนึ่งแล้วคือเป็นทางหัวเฮียนนะบริเวณว่าอ่าทางทางทางการนะทางเฮียนอาจจะเก็บแต่เป็นลายเนาะสิบพันกี่ ตอนนันะ้นตอนท้อนเฮาย้อนไปยี่สิบกว่าปีนะเพื่อน,นเออนาะนนเห่นนะตอนมัย้อนเียนนะมัธยมนะเออ,เอ,อมาถึงยุ่ะเศษนะน่าจะเศษกว่าเศษห้าพอจัอบงเ,เางาจนจบเลยพอพอจะเห็นมอต้นเลยต้องเห็นมอปลายอีกเ,เอ่อพอไปมอปลายแล้วมอปลายถี่ยอมเหลือประมาณนะ่ะตอนนั้นนะแสนกี่แต่จะออกเย็นนะเสียแสนห้าสิบเป็นศูนยกลางปีอ่าแสน อ่าน <Shepherd> <ını> <anc> ั่นคือก่อนจะเรียนนะตอนนี้บคือกันมันคืั้งแล้วแต่จำยุกับจะมเหัือนกัแต่ตอนบอลังนี่คือบบว่าเฮี้ยนม่หนึ่งขาเทิมนี่คือบระ่าณเจ็ดสิบพันกีบกว่าจะอยู่ทางบ้านบอลังเลยขาเทิมพอพูดห้องว่าขาเทิมเลยมั้งพอวันเสียต่อปีน่นกอสศีเขานะมันก็จะเป็นไม่ได้มันก็จะมีอีกได้ขาชุดขาอเออังมันจะมีมันจะมีสมุนปังเล่มที่เนเก็บ สมมติที่บางเทือนเี่ยเพิ่นเอาให้นะบ่เจ็บเอาให้ไปอ่านอะไรอย่างนี่หัวละสิบพันส่าพันกันไปอันนี้ก็บม่ได้เปรียบเทียบหรอไม่ได้เนื่องเขาบอกว่าต้นต่นบงบูฮู้ดต่ว่านะ่รคืออยู่ประเทศไทยนี่คือจะเอาตามโรงเรียนเออคือชาวบ้านเฮาอ่ะมันยังบม่ได้มีอ่ะสุดโรงเรียนนะเข้าใจ้าบ่บอมีบ่าวิทยาลัสุดโรงเรียนเลยก่อนแต่บ้านมันจะมีมันถ้าถ้ามอปลายนะ ุดมีชุดเลยคือเลี้ยงคาสิโนชุดวงเงินชุดขงเรียนประจำนะแต่ว่าให้ใส่แบบนี้บังคับเสื้อขาวกางเกงซีโนในวันทา้งวัซีโนสีสองยีนนี่บ่สีอ้าห้ามใส่มันมันมันโบแมนเดี๋ยวเดี๋ยวประยศชินสินสิงเรียนละบ่สอืมเขาบนกคือคือบระยศเอกสาคืออธิบายอธิบายครับอาเดี๋ยวอธิบายคืออันนี้บระยศยังไม่ประยุทบเด้คืออยู่ประเทศไทยอ่ะมันมีชุดก็อย่าบ่คือสมมติว่าคือแต่ละหงเยียนอะนะ S <S มันจะมีสุดเป็นเอกลักษณ์ของคนอยู่แล้วคือแต่ละห้องแต่ละห้องสีนะเข้าใจปะกัจจารักลายเข้าใจปะแต่ว่าสุดขาวว่าวมันต้องมีอยู่แล้วเข้าใจปะไอ้สุดข่าวชุดวันของคนอีกเออสุดข่าวปกติที่เตือนงเฮียนมีอ่ะส่งดำนะส่งดิ้งน้อยนะส่งดำข้าันะสุดข่าวมีอยู่แล้วเกือบมามีอยู่แล้วแต่ว่าคือจะเป็นเอกลักษณ์ของสุดรงเฮียนสีรงเฮียนอะ อเออมันจะอีกรูปแบบนึงนะใช่ป่ะแต่บ้านเฮาคือจะมีแต่สุดข่าวสุดข่าวเออข้าวใจ่ป่ะสุดข่าวกับเป็นส้มกับเป็นส้มมาริโอ้เอ้าคนว่าแล้วกันคือคือขาวนุ่งอันนั้นทุกส้มขาเง่าส้มดำาอ้คือก็จะมีแบบนั้น้าใจ่ป่ะแต่เฮาแต่เพื่อนน่ะจะมีอยู่แล้วเสื้อขาวในของดกน้อยไปเฮียนนะแต่ว่าจะมีสุดประจําสั้นเพิ่นอีกเด้สุดที่แบบเป็นสีของห้องเพิ่นนะนะแต่ละห้องนะสมมุติว่ามี1ิบห้องหรือว่าย0สบห้องโรงเรียนนี่นะจะบอกันเ้่จะะืมออปรทศไ พิ่นออกแบบชุดได้พอนั่งหนึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองก็มีมีเงินที่จะซื้อมีกําลังขาบ้านเฮาออกกันเนี่ยมุชิดแนวว่ะพ่อแม่บางทีแต่ละคนเพิ่นก็บ่มีเงินเนาะเปรียบเทียบแต่ว่าเราเรื่องเป็นระเบียบเบื้องต้นแล้วบันได้เปรียบเทียบว่าเอาบ้านเฮาไปไปใช้แบบนี้คันสิเอาตัวนี้ไปใช้น่ะอย่าพาเอาไปใช้เอาตัวเฮาให้มันได้บ่เอาตัวเฮามันเฮ็ดให้ได้ให้พ่อแม่เฮานี่น่ะได้เงินจากตรงนี้แล้ว เอามาพัฒนานะอ,อันนี้พ่อแม่เขานี่ยังข,ขอคนเญี้ยนะยังขอเงินจากเื้อเฮ้าเนนะี่ยมาขายงานในไทยนะี่ะมาเป็นนั่นล,ลูกจ้างในไทยนะี่นะส่งเงินให้พ่อแม่ยังเอาตัวนี้อะ่ะแม่ละวะคือประเทศไทยอะ่ะเพิินนะเอาให้รู้ลูกไปเฮียน่ะนะเอามันมันประมาณนี้นะฮะมันเกิดความสับสนเวลาว้าตรงนี้มันม <laughs> เพราะจะเพราะจะเนอย่างอกคือเอาให้รูกแม,ม่ให้ใหเฮา <laughs> งงๆหรคือ มาอยู่ไทยนะครับจะเฮานี่ยังยังโอนไปให้แม่นะครับจะบอแม่แล้วก็จะให้น้องตโอครับจะบอกแต่ว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะเพิ่นมีรายได้อยู่แล้วผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้จากยังเพิ่นได้จากยังเอากระจัดมันมีงานเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นบ่ได้นอนนี่เลยบ้านเฮานี่ขั้น40นี่50นี่มีบุคคลลาวอยู่ในไทยนี่มีคนไม่เอาง่ายว่าพ่อเฮาก็ลังืษอถึงผู้ปกครองต้องเอาให้ลูกต้นน้าเจ้าต้องให้ลูกแมนแม่นแต่ แน่ยว uh, kind of uh, ันเฮาเองเฮาเนี่ให้แม่ให้แม่เผอยังอันนี้เฮาบ่แม่นนักเรียนเลยเด็กเฮาคือผู้ทีมาเฮ็ดเรียกงานเลยคือที่เพิ่งมาเพิ่นแล้วเน้นประวัตอยู่บ้านเฮาจะอ่ามันต้องให้เพรผอยังขนาดเฮายังต้องมาเฮ็ดงานอยู่ไทยแม่นๆๆเออก็มันก็แบบนั้นแหละอ่ามันได้ยังเพราะฉะนั้นมันตรงนี้มันสับสนนะครับบอมันคือคือจะอธิบายคือว่าแบบว่าแม่เนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่แล้วอยู่บ้านเฮาอ่ะนะสิอธิบายตืมอย่านี้ เขาใจแล้วผมแล้กก็สิได้เงินเนาะพ่อแม่เขาสิได้เงินให้น้องไปเรียนเนี่ยก็คือเอาเงินจากที่เฮ้านี่นะมาก่อนนี่เอาไปอุนไปให้เขาจะบอกถ้าจะมีสุดนี่แหละดีดีหรือว่าสุดคือคนไทยนี่นะมีสุดแต่ละแต่ละมืออะไปเสี่ยวเงินไดทไสพ่อแม่เขาไม่ได้เห็นงานนะพ่อแม่เขาบอกกันยังว่าอาศัยที่ว่าไม่เห็นงานอยู่พี่อยู่แล้วเสื้อขาวอาโซน่เนี่ยงเรียนเขาเรียนก็อนาเกงมันเอาสีครีมเสื้อสีขาวเนาะแล้วกะ เกิบหุ um, ่มส่นเออหุ่มส่นบริบริกำหนดอีวัตซีได้นะยังยังโบมีบางคนนะคือปีเชื่อว่าถูกบางคนนะสุดเดียวบางคนสุดเดียวบางคนก็เจ้าก็อาจจะเออยังสุดเดียวนั่นก็หายากแล้วไม่ไม่สุดเดียวันหายากเฮาก็คืออันแหละเต็มที่ก็สองชุดต่อปีปีปีถัดไปก็คือน้องใหม่ก็อาจจะซื้อมาอีกสองชุดแค่แค่นั้นแหละที่เหลือก็ชุดนั้นโบมีสิทธิ์ไปใส่ไปใส่ได้พอยยัง มันขาดจะมีเป็นจันซื่อเด้จะต้องแต่แต่นางเขียนมีฟรีได้บางทีมีจักสุดว่าประหยัดปะมีหลายบ่ะหลายหลายหลายสุดชุดไหนบ่อใดคือปราณเท่าได้มีสุดหนสองสุดคือคือประหยัดที่จื้อนะอันนี้ประหยัดคือสี่สองลูกประหยัดเทียนสองสองลูกเรียนแล้วนะคือสิ่งที่ขาดบ่อใดคือผ้าไทยเลยว่าสุดไทยโรงเรียนที่เจ้าเรียนมันเป็นโรงเรียนหลักนะถ้าเอกชนน่าจจะมีเอียงมากกว่านี้อีกนะ มีสุดไทยเสือผาไทยเนาะแม่นแมนสุดไทยนี่คือจะโรงเรียนควรจะมีเลยมีขา่ขาวให้ทุกเรียนเลยสุดคือแบบว่าเพิ่นให้แสดงถึงถึงวัฒนธรรมไทย,ยหให้เด็กหน่อยซึมซับวัฒนธรรมตั้งแต่ยังหน่อยเลยยังไงซะวัฒนธรรมจะดีงามอัน man, นี้เนาะแมนแมนแมนคือว่าดีนะดีนะดีเนี่ยมาถึงกว่าดีนะแม่นเด็กหน่อยสิบอบ่ลืมแบบพิธของประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่นะดีนะแมนแมนแบบว่าผ่านไปเท่าไยปีเท่าไยปีก็คือยังเป็นไทยคือเก่าอ่ะอืมแต่แต่สิ่งหนึ่งนะ นอกจากมาตรฐานการศึกษาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พมแจ้งไปว่ามากเลยชื่นชมขนาดประเทศไทยตรงนี้นะพอาะงั้นโภชนาการคือในโรงเรียนทุกโรงเรียนเผนจะมีอ,อาหารกลางวันคือตรงนี้อาหารกลางวัน่นเป็นเฮตหมั่วๆได้เป็นเสตห์ไอ้ให้กินยังกิกนเลยนะผนมีโภชนาการที่ดีมีนมโรงเรียนมีหยังเห็นบ่ล่ะเด็กไทยแต่ละคนโภชนาการผนดีมีบุคคลเตี้ย บมมีเบิ่งเท่าที่ะเผื่อี้เฮาขล้อขลิ่นบาต้น่าเชขลอกลิ่โอ้ยยอดสูงไลขล้อ่นยัดสูงเลยจุดต่างกันพอาพิลึกเด้เคยกินนม้องเรียนบดอุ้ย่ฮูจักขนมหมูจักนมคือคือบ้านเฮาอ่ะฮู้บ่ต้นอยากทำว่าประเทศไทยนี่เพิ่นมีนมโรงเรียนมาแล้วจักปีเนาะทุกคนอฟซีบอว่าหู้จักเนม่นมาบอกเลยเดเรียนแี้บ่ตวนยกตอบนี่ต้บก็อ2แล้วอยู่บ้านบ่ต้นเด็กห้อ่ยังบ่เคยกินนมโรงเรียน บ่มีอยากกินพ่อแมย์ต้องซื้อจากร้านค้าอัใส่กระเป๋าไปให้ลูกทุกวันนี่นะเดิ๊ดเล่ากับจิมมีสูงขึ้นมาในนอยหนึ่งกับพ่อหวาได้กินนมได้พ่อแม่นั้นได้ซื้อให้เมยโรงเรียนไหมพ่อแม่ซื้อให้ไอ้นี่นมโรงเรียนอ่ะคนไทยอ่ะเขาจะบอกคนจะเห็นเฉพาะโรงเรียนเลยถ้าห้างว่ามันแบบนี้นี่โดนนะเออจะโดนนะขายสุทธิไม่ได้เออขายไม่ได้นะเขาจะบอกบ้านเฮาบด้กินนมโรงเรียนลูกพี่กินแต่นมเล็กแต่ซอย เล็กกัซอยมกอยากกินซ้ำนาเออเบาพื้นเบาพื้นสิได้กินวนมโรงเรียนไม่มีสิ้นได้กินย้อนยุกไปยุกเฮาหันบ่มีสิดบ่มีหัวจากนมหัวจากนมซ้ำนมยังบ่มีซ้ำเบาต้นกรบเบาแจ๊บเนี่ยจะไม่รู้จักคำว่านมเลยเอาจริงนมลกับซอยมีบ่ยบ่มียังยังมาในผลิตซ้ำคือเพราะฉะนั้นแล้ว อโอเคแล้วก็คณอาจจะมองว่ากรรมพันธุ์กรรมพันธุ์ก็ส่วนหนึ่งนะนออแต่พอจับเคยเห็นคนไทยนะพ่อแม่อย่างขู่กันนี่ซัมนี่ลูกเ<ว><น>บิง้งเถาแก่เฮา,ากว่าเถาแก่เฮากับสัเฮาเนี่ลูกสิบสามปีแม่เจ็ดสิบสองเลยเอเอพอใช้หลักการเหมืนดีบ่ต้นหินบ่น้องชายบยัน่านเห็นเห็นมาเห็นแล้วเอห็นมานี่เนี่ยพ่อแม่เดียวกันน่ะน้องบยันกะเตะนะน้องฟูยิงกัะเตะ แต่ว่ารุ่นหลังเนี่ยมันนจะมีนมมีอย่างให้กินแน่นะมีเงินซื้อนะซื้อบายอดนี่เพียงเพียงเนี่ยบายอดเพียงนี่เพื่อนนั่นแหละคืออายุเพียงสิบสิบแปดปีเพราะฉะนั้นแปลว่าโภชนาการมันสำคัญต่อการอ่าเพิ่นยังการเรียนรู้พร้อมเหมเพราะไอคิวต่างต่างมันยังก็ต้องต้องสมบูรณ์ในเรื่องของโภชนาการไงแ่แม่แมบ้านเฮานี่ยุคนี้ยังไม่ว่าสมบูรณ์นะแต่ว่า ด้วยความที่พ่อแม่เนี่ยพอมาเห็นงานอยู่ไทยบ้างบางคนก็ไปต่างประเทศบ้งงางบางคนแต่หาเงินก็ได้ให้ลูกกินแน่ดีขึ้นแน่ดีขึ้นนะลูกบ้าเจ้าป่าต้นนี่คือว่าเลนแคลนอัตคัดสับสน<ม>ที่สุดแหละสับสน<ม>ที่สุดแหละบอกเลยนะนะทุกคนคลิปนี้กับมายาวพอสมควรเนาะมายาวพอสมควรจากที่บ้าต้นอยากสอบถามเนาะแบบว่าคนที่ส่งลูก เรียนอยู่ในประเทศไทยก่อน,นบอต้นก็อีกหาปีคนละทุกคนอีสี่สปีเป็นพอเต็มตัวเลยพระองลูกคือบอต้นอยากอยากได้ความหูอยากได้ความหูอยากศึกษาไว้เออออคือหอเมือหนึ่งเฮาสิเดบบอ,บอได้งงนะก็จะได้กับเฮากับความ,วาวามหวังของเฮาก็คืออยากให้ลูกอยู่ีนเรียนอยู่ในประเทศไทยอยู่แล<อ>้วอยากให้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนไทยอยากให้คู่ไทยสอนลูกบอต้นพอบอต้นอาชีพที่บอต้นมักที่สุดคืออาชีพคู่อยู่ในประเทศไทยทุกคนบอต้นเห็นสุดคู่บอต้นก็ คือ <One> ม <input> ีเฮงอ่ะมักที่สุดหมักที่สุดมักที่สุดนะบ่มักคู่ป่บ่มักคู่หรือว่ามักที่ว่าการเพิ่อนสนหมักคู่ป่เลยนะครับข่าวต้นเห็นคู่พี่หมักต้นก็มักห่านแม่นบ่โอ้ยมากโลดชวนมากอยู่พี่เนี่ยคู่นะมีแต่คนหน้าฮักได้บ่ว่ามันยังแบบว่าเป็นวัยรุ่นอยู่เฮะจะเพิ่นก็ได้เงินไงยังเป็นวัยรุ่นยังเป็นหนุ่มยังเป็นสาวเพราะฉะนั้นหมักต้นบอว่าโอเคหมักต้นเลยหมต้นมักที่สุดคืออาชีพครู่อาชีพอื่นก็มักอยู่ครูคือแม่่พพพพิิม์ขออองชชาาาาาตใครเเว้้ไดปกลยี กาดบ่อราพ่บ er, e ่ออาชีพอย่างอื่นบ่ต้นก็หมักเมดแต่ว่าคือหมักสิชุดก็คือครูพิเศษใช่ไเพื่อนพิเศษพิเศษแม่นพิเศษเคยดาวกด้วยมากเห็นนี่เห็นครูเขาชีวิตเนี่บ่ต้นก็แน่โลคนหนักเนาะมากมากเพราะฉะนั้นเราบ่อต้นเลยอยากให้ครูไทยเนี่สอนลูกบ่ต้นเทุกคนเนาะได้ให้ศึกษาเนาะสำหรับที่นี่ทุกคน เป่าต้นเป่ายอดเป่าแจ๊บเป่าหลังครับผมขอลาพีลาน้องไปแล้วทุกคนดึกดื่นแล้วทุกคนแต่เหตุงานคือเก้าสู่งานคือเก้าเนาะเชหรับาที่นี่เป่าต้นขอกาวเขาว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ